สุดยอดนักธุรกิจหญิงแห่งปี คุณเกรซลิลลี่ จิระเดชวรโชติ CMO GimmeEng คว้ารางวัล CEO Thailand Awards 2022 ถือเป็นนักธุรกิจหญิงเก่งที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากสำหรับคุณเกรซลิลลี่ จิระเดชวรโชติ CMO GimmeEng เจ้าของธุรกิจเกี่ยวกับการศึกษา GimmeEng สถาบันสอนวิชาที่ไม่ใช่โรงเรียนกวดวิชาหรือเอเจนซี่ที่ดูแลเป็นรายวิชา หรือหักหัวคิว แต่คือสถาบันที่ดูแลทั้งระบบ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถสมัครเข้ามหาวิทยาลัยชั้นนำระดับโลกได้ โดยล่าสุดขอตอกย้ำความปังของธุรกิจคว้ารางวัลผู้บริหารแห่งปี CEO Thailand Awards 2022 ในสาขาผู้บริหารธุรกิจด้านส่งเสริมและพัฒนาบริหารธุรกิจภาคเอกชน จากสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์ หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยไปเมื่อวันที่ 23 มกราคมที่ผ่านมา ณ โรงแรมอมรีดอนเมือง
คุณเกรซลิลลี่ จิระเดชวรโชติ CMO GimmeEng และธุรกิจในเครือ
ค่ะ
ขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อเกรซลิลลี่จิระเดชวรโชตินะคะเป็น CMO ของสถาบัน GimmeEng แล้วก็แบรนด์ Gracelyn International ค่ะ
วันนี้เข้ารับรางวัลรู้สึกไงบ้างคะ
ก็วันนี้นะคะรู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะคะต้องขอบคุณทุกๆฝ่ายเลยที่ทำให้ทางสถาบันแล้วก็ทางแบรนด์นะคะได้รับรางวัลนี้ค่ะ
มีเทคนิคในการบริหารแบรนด์ยังไงบ้างคะให้ประสบความสำเร็จ
ก็เทคนิคในการบริหารแบรนด์ให้ประสบความสำเร็จนะคะก็อย่างของเราอะค่ะก็จะมี ทีมนะคะที่เป็น ทางบุคลากรที่เขาจบมาจากTop U ระดับโลกจริงๆอะค่ะมาช่วยดูแลน้องๆนะคะเพื่อให้น้องๆเนี่ยอยากเข้า Top U หรือคณะไหนที่อยากต้องการอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้เข้า Top U ได้ค่ะ
อย่างปีนี้มีการต่อยอดอะไรยังไงบ้างคะ
ก็อย่างปีนี้นะคะอย่างรอบสอบอะค่ะที่กำลังจะมาถึงก็จะเป็นรอบ2ของจุฬาและธรรมศาสตร์อินเตอร์นะคะน้องๆเนี่ยเขาก็สนใจมาลงเรียนเยอะมากเลยค่ะแล้วก็น้องๆเขานะคะก็จะ ดูจากผลงานเก่าๆที่ผ่านมาหลายปีอะค่ะว่ามีรุ่นพี่เขาที่เคยเรียนสถาบันแล้วนะคะสามารถสอบติด Top U ทั้งในไทยและต่างประเทศได้ค่ะ
อย่างนี้ตัวสถาบันเองมีการนำบุคลากรที่มีคุณภาพอย่างทั้งไทยทั้งต่างประเทศเข้ามาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะมีพี่ๆนะคะที่เขาจบมาจากมหาวิทยาลัยชั้นนำระดับโลกอะค่ะมาคอยดูแลน้องๆค่ะก็จะเป็นการดูแลทั้งระบบเลยนะคะรายวิชาไม่ว่าจะเป็นIELTS SAT นะคะ SOP Interview Written Exam หรือ Essay เองก็ตามค่ะ
แน่นอนว่าช่วงนี้มันมีสถานการณ์โควิดทางสถาบันมีการได้รับผลกระทบในเรื่องการเรียนไหมคะ
ค่ะ ก็อย่างพูดตามตรงเลยนะคะจากสถานการณ์โควิดอะค่ะทำให้นักเรียนมาเรียนกับของเราเพิ่มขึ้นค่ะอยากถ้าสมมุติว่าน้องๆหรือผู้ปกครองที่ดูอยู่นะคะอยากจะแนะนำเป็นคอร์ส GED ค่ะ GED คือการสอบเทียบวุฒิม.6 นะคะ สามารถเรียนจบ ม.6 ได้ตั้งแต่อายุ 16 ปี แล้วก็สามารถยื่นเข้ามหาวิทยาลัยได้เลยค่ะ ดังนั้นนะคะเราจะไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งเรียนม.ปลายเป็นระยะเวลา 3 ปีค่ะ ก็ 16 แล้วก็เข้ามหาวิทยาลัยได้ค่ะ
แน่นอนว่าข้อดีของการเรียนในรูปแบบเนี้ยค่ะมันเป็นยังไงคะ
ก็สามารถเรียนแค่ 4 วิชานะคะ ก็จะมีภาษาอังกฤษ RLA ค่ะ Social Studies Science แล้วก็ Math นะคะ สอบแค่ 4 วิชานี้ก็สามารถได้วุฒิม.6 เพื่อยื่นเข้ามหาวิทยาลัยได้ทั่วไทยค่ะ
รูปแบบการเรียนส่วนใหญ่เป็น off-site หรือว่าออนไลน์คะ
เป็นออนไลน์ค่ะ แต่ดูแลโดยตรงจากพี่ๆที่เขาจบจาก Top U มาโดยตรงค่ะ
ค่ะสุดท้ายผู้ปกครองหลายๆคนเริ่มสนใจในเรื่องของรูปแบบการสอนแบบนี้การเรียนแบบนี้อยากให้ฝากหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ อ๋อฝากเกี่ยวกับสถาบันนะคะ น้องๆคนไหนนะคะที่อยากเข้า Top U ระดับโลกหรือเข้ามหาวิทยาลัยชั้นนำในไทยไม่ว่าจะเป็นจุฬาธรรมศาสตร์มหิดลอินเตอร์หรือมหาวิทยาลัยอื่นๆนะคะ ก็ยังไงก็ฝาก GimmeEng ไว้ด้วยนะคะ ยังไงก็สามารถเข้าไปดูในเพจ IG gimme_eng gimme_eng ได้เลยนะคะ ก็ถ้าสมมติว่าน้องๆคนไหนอยากแบบอายุ 16 แล้วอยากเข้ามหาวิทยาลัยเลย หรืออยากเรียนต่อปตรีปโทต่างประเทศหรือในไทยเนี่ยก็สามารถสอบถามมาได้เลยค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ
ค่ะ